สวัสดีค่ะ วันนี้พี่นุ้ยมากับเจ้า Pro 2X นะคะ คันสุดท้ายท้ายสุดของโชว์รูมนะคะ มาพร้อมกับโปรพิเศษของคันนี้เลยนะคะ Pro 2X สีแดงนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่มองหา 4 ประตูนะคะ ก็ขอแนะนำ Pro 2X รุ่นนี้อีกหนึ่งรุ่นค่ะ สนใจแคมเปญดอกเบี้ยพิเศษหรือดอกเบี้ย 0% ทักทายเข้ามาได้เลยนะคะ กับเจ้า Pro 2X คันนี้ค่ะ ขอฝากเจ้า Pro 2X สีแดงคันนี้ด้วยนะคะ ราคารถอยู่ที่ 999,000 บาทเท่านั้นนะคะ ยังเป็นราคาเดิมอยู่นะคะ แล้วก็เป็นโปรนะคะ มีแคมเปญพิเศษรอคุณลูกค้าอยู่เพียงแค่กดโทรศัพท์เข้ามาได้เลยค่ะ โทรเข้ามาคุยรายละเอียดกันนะคะ ที่เบอร์โทร 086 328 9497 นะคะ พี่หนุ่ยยินดีนะคะ ให้คำปรึกษานะคะ ทุกเงื่อนไขนะคะ ทุกแคมเปญรอคุณลูกค้าอยู่ค่ะ ที่นิสสัน SK Show บางบัวทองนะคะ สวัสดีค่ะ